หนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เอาอีกรอบหนึ่งสามรอบ Happy birthday to you. อ่ะตบมือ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 อ่ะตบมือ Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะอีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ครับ สุขสันต์วันเกิดวันคล้ายวันเกิดครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เป็นแม่พระของชาวช้างอย่างนี้ตลอดไปนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะ Happy Birthday ค่ะ คุณแม่จ๋า
คร
ครัับ
บ
หวานก่อนขอบคุณค่ะดอกแก้ว
อ้าวใช้
อาดาแก้ว
โยโย
โย ใจโย
โย
ใจโย
คร
เยั
บ
้
อ่ะมานี่เลย
แสนแสน
โอ้ยเฮ็ดบาป
แก่เรื่องเลยอ่ะ
ให้ดอกแก้วกินบุฟเฟ่ต์ผลไม้ด้วย
เลยเด็กน้อย
อ่า
สุขสันต์วันเกิดนะครับ คุณแม่มนสิชาครับผม
เออ
นี่เลยก็จัดวันเกิดเล็กๆนะครับผม ให้คุณแม่นะครับผม
อ่ะไปไปนั่งกันนู่นไป
มีเค้กด้วย
อ่า
ไป
เรามี
บ่มี
แสน
เค้กทานด้วย
บ่มีหยังปูได้บัดนี้
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
นี่
ให้ช้างกินก่อน
เอาไป
ให้ช้างกินก่อน
บ่คนก็กินคือกันน่ะเนาะ
อ่าแสนมานั่งตรงนี้
มาไปหาแม่ก่อนไป
อ่ามานั่งตรงนี้อ่ะ
ดูว่าไปแล้วไปแล้วกีดือไปแล้วอยากกินเค้กแล้ว
อ่าอ่ะ
อยากกินเค้กแล้วบ่ตัดตัดตัดบ่ได้ฮู้ตัดเค้ก
กินขนมจีนเด้อนี่ขนมจีนให้มีดเอามีดนะ
อ่าตัดตัดให้เขานี่
อ่าอาแสนนั่งก่อน นั่งวิธี
เด็กน้อยห้ามบ่มีมอง
โอ้ยเด็กหน่อยมันไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก
ครับขอให้คุณแม่มนสิชานะครับผม
ตูมเอ
มีแต่ความสุข
้ย
ความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับคุณแม่ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณแม่นะครับผม ก็จัดเล็กๆเนาะนะครับผม ให้คุณแม่นะครับผม ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ คุณแม่มนสิชาครับผม ขอบคุณนะครับผมที่คุณแม่นะครับผม รักและเอ็นดูน้องดอกแก้วเสมอมา แล้วก็ขอตอบแทนคุณแม่นะครับผม
ตักตักใจใจเย็นจ้าใจเย็นจ้า
แม่พระใจดีใจบุญนะครับผม
ใจเย็น
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับคุณแม่
เออใส่จาน เออแบ่งกัน
ครับ มีขนมจีนด้วยนะครับผม
กินได้ขนมจีนนี่
กินกินหูจิ้มเลย
<laughs>
เอานิ่งเอาดีๆ
นี่เลย
กูบอกให้กูดาวนำ
อืม
ไหนน้องน้องไปไหน
อืม
ลิงกินเค้ก
ไปเอาจานเองมาไปลูกไป ไป ไปเอาจานมาไป
เนี่ย ตัดตัวมือนั่นน่ะ
โดไอโดไปเอาจานให้ลูกก่อนลูก จานมาใส่เค้กซองใหม่เร็วๆ โอ้กินได้ตัวนี้
ก็ไม่มีอะไรตอบแทนคุณแม่นะครับผมมีแต่คำขอบคุณนะครับผมที่แม่เมตตาน้องดอกแก้วเสมอมานะครับผม ก็จัดงานวันเกิดเล็กๆให้คุณแม่นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่ครับผม